ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ท่านหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค ท่านกรรมการบริหารเลขาพรรค แล้วก็สส พรรคร่วมรัฐบาลทุกท่าน ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายก วันนี้ผม รู้สึกหนุ่มขึ้นเยอะ มีความรู้สึกเหมือนห้าสิบเอ็ดปีที่แล้ว คือตอนนั้นผมอายุยี่สิบห้า ผมได้มีประสบการณ์ทางการเมืองเหมือนวันนี้ exactly ตอนนั้นผม มาช่วยราชการอยู่กับ ท่านรัฐมนตรีปรีดาพัฒนถาบุตร ซึ่งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกคนเดียวสมัยก่อน แล้วก็เป็นวิปของรัฐบาล สมัยท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ห้าสิบเอ็ดปีที่แล้ว วันนี้บรรยากาศคล้ายกัน เพราะสมัยก่อนเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลก็ มีหลายพรรค ก็เป็นผลพวงต่อจากการเขียนกฎหมายทางการเมืองการให้พรรคการเมืองต่างๆก็ทำให้การเมืองเนี่ยต้องเป็น ในสภาพที่ไม่ ไม่มีพรรคใหญ่มากนัก ตอนสมัยที่ผมขึ้นมาเป็นพรรคไทยรักไทยตอนนั้นด้วยกฎด้วยรัฐธรรมนูญปีสองห้าสี่ สองห้าสี่ศูนย์ ก็ทำให้การพรรคการเมืองแข็งแรง แต่หลังจากปฏิวัติแล้ว ก็คงไม่อยากเห็นการเมืองแข็งแรง ก็เลยมาเป็นอย่างนี้ แต่นั่นแหละ มันก็เป็นความท้าทาย ผมเป็นคนไม่มองเห็นปัญหาเป็นปัญหา ผมมองปัญหาเป็นการท้าทาย วันนี้กำลังท้าทายพวกเรา ที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลว่า เราจะต้องสร้างความเป็นปึกแผ่น สร้างความแข็งแรง ของพรรคร่วมรัฐบาลถึงแม้ว่าเสียงจะเกินกึ่งหนึ่งไม่มากเกินไปนัก แต่ว่าถ้าเราด้วยความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความมุ่งมั่น ที่จะแก้ปัญหาของชาติ มันเสียงหนึ่งเสียงก็พอเกินหนึ่งเสียงก็ยังพอ แต่วันนี้เราเกินเยอะกว่านั้นเยอะ แล้วเข้าใจว่า มีการมียุทธการ ซึ่งไม่ค่อยพึงปรารถนาเท่าไหร่ ก็มีมาทุกฝ่าย ก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องพูดกันตอนนี้ ในสมัยที่ห้าสิบเอ็ดปีที่แล้ว ผมนี่แหละ มีบทบาท ในการควบคุมสส ให้มาโหวตในกฎหมายสำคัญทุกรอบ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ หรือกฎหมายสำคัญของรัฐบาล ผมต้องไปอยู่ในสภา ต้องไปไล่ตามหัวหน้าพรรคต่างๆแล้วก็ทำบัญชี บัญชีที่ละทิ้งไม่ได้เข้าใจ ก็ทำบัญชีเพื่อให้ผู้แทนทั้งหลาย ได้อยู่ในสภากันให้เรียบร้อยมั่นใจว่า เราชนะโหวต ก็ประคองอยู่พักหนึ่ง นะครับตอนหลังมา ก็พอดีมีเหตุการณ์หลายอย่าง นี้บังเอิญว่าของเราเนี่ย เอ่อ มีพรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล ในจังหวะที่ มั่นใจว่าได้เปรียบทางทางการเมือง แต่เป็นจังหวะที่ ไม่เจนเทลแมนลี่ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็พรรคร่วมรัฐบาลก็ยังเป็นปึกแผ่นแข็งแรงดี จากการที่ผม ได้พบปะทุกๆคนหัวหน้าพรรคทุกๆคน ทุกคนก็ยังยืนยันว่าเราจะไปด้วยกัน แล้วผมบอกว่าผมก็ยังบอกในหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่า และทีมนี้แหละ ที่เมื่อเลือกตั้งแล้ว ก็จะเป็นโคลิชันกันอีกครั้งหนึ่ง คือเมื่อมันไม่ทิ้งกันขนาดนี้ก็ต้องไม่ทิ้งกันตลอดไป จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จากที่ผมเคยมีประสบการณ์ห้าสิบเอ็ดปีที่แล้ว ผมมีความรู้สึกว่า มันไม่วันนี้ดีกว่านั้นเยอะ วันนี้ดีกว่าวันนั้นเยอะแล้ววันนี้ตัวผมเองถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเด็กอายุยี่สิบห้านั่งไล่ตะครุบสสให้มาประชุม แต่ว่าวันนี้อย่างน้อยๆก็คือว่า ความที่เป็นพี่ๆของทุกท่านมาก่อน บางคนก็อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว เพราะผมก็เจ็ดสิบหกแล้วนะ ก็ จะง่ายกว่า ง่ายกว่านั้นเนี่ย วันนั้นยังทำได้ วันนั้นยังต้อง ไปขอตังค์คนอื่นมาใช้ วันนี้ยังพอมีตังค์ใช้เองบ้างก็น่าจะโอเคกว่า นะครับก็ มั่นใจว่าเรา สามารถประคอง รัฐบาลได้ แล้วก็ ปัญหาที่เราจะต้องแก้ให้ประชาชนวันนี้มันเยอะ อย่างที่ผมพูดรายการของอสมทเมื่อวันที่สิบเจ็ด คือวันนี้บ้านเมืองเรา มันเสียหายไปมาก การบริหารที่ผิดพลาด โดยเฉพาะการบริหารทางเศรษฐกิจ และระบบราชการที่ เติบโตเยอะไป มีเยอะไปแล้วก็ซับซ้อนไป ซึ่ง ระบบราชการก็ดี มันจะต้อง เปิดเผยชัดเจนที่จะทำให้ประชาชนได้ใช้บริการมากเพราะฉะนั้นการ ปรับปรุงรัฐบาลกับปรุงการบริหารประเทศเนี่ย จะว่าแย่ก็แย่จะว่าดีก็ดีเพราะเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยทำให้มันดูเร็วขึ้นแก้ปัญหาเร็วขึ้นแต่วันนี้เราต้องการพวกท่านทั้งหลาย ว่า เราจะต้อง อดทนช่วยกัน และรัฐมนตรีทั้งหลาย ก็ทำงานไปด้วยต้องแบ่งเวลาให้ดีครับ แบ่งเวลาให้ความอบอุ่น แก่สสด้วยเพราะสสเขาอยู่ใกล้ชิดประชาชน บางทีเขามีทุกข์มาเขาก็ไม่รู้จะไปบ่นกับใครก็ต้องบ่นรัฐมนตรีในร่วมพรรคก็ดีรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลก็ดีก็ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนรัฐมนตรีมีตั้งสี่สิบแปด สี่สิบเก้าคน เขาหนึ่งต่อสี่ หนึ่งคนดูแลสี่คน ก็เขาดูแลกันได้อบอุ่น และผมเชื่อว่าวันนี้ ถ้าแต่ละพรรค แบ่งรัฐมนตรี ให้ความอบอุ่นแก่สส มันก็จะมั่นคง นะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งก็ อาจจะถ้าไม่ดูแลก็ถูกตีท้ายครัว นะต้องดูแลดีๆก็ไม่ถูกใครตีท้ายครัว นะเพราะวันนี้เรามีพวกชอบตีท้ายครัวอยู่นะ ก็ ผมเชื่อว่า รัฐบาล ผมผมเชื่อในทฤษฎีอันหนึ่งว่า setback นะครับเวลาเวลาเรามีปัญหาเรา setback เราถอย แต่เวลา bounce back เนี่ยคือการตีกลับมาเหมือนเราตีลูกลูกเทนนิสเนี่ยตีเข้าฝาปึ้งเนี่ย เวลามัน bounce กลับมาเนี่ย stronger than setback นะครับเพราะฉะนั้นการที่ เรา แก้ปัญหาของเราวันนี้เมื่อปัญหาเรียบร้อยแล้ว ผมมั่นใจว่า รัฐบาลนี้จะแข็งแรงกว่า แข็งแรงแข็งแรงกว่าที่แล้วมาเพราะว่า มีความสามัคคีกัน แล้วไม่มากเกินไปไม่เทอะทะเกินไป หน้าที่จะ ทำงานได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นกระทรวงที่ส่ง นโยบายถึงมือประชาชน วันนี้ ได้ท่านรองภูมิธรรมเข้าไปนั่ง ก็ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ ไปถึงอาทิตย์แรกย้ายอธิบดีสองคน ก็ถือว่า บางทีบางครั้งเนี่ย ประเทศเราเนี่ย ต้องการความเด็ดขาดเฉียบพลัน บางทีเราช้าไปลำวงมากไปก็ไม่ค่อยดี แต่ว่าจะเฉียบพลันต้องมั่นแม่นยำ ถ้าแม่นยำแล้ว ก็ตัดสินใจเร็วๆดีกว่า ก็อย่ามัวลำวงมาก วันนี้เราไม่มีเวลาลำวงคนอื่นลำวงโชว์เราแล้วเราพอละเลิกกันละต่อไปนี้เอาจริงนะ ก็ ผม ได้เห็น รัฐมนตรีหลายท่าน ขยันมาก ตั้งใจทำงาน แต่ต้องระวังนะ เพราะว่า วันนี้ ผู้คนเราเนี่ย มันหลากหลาย รู้หน้าไม่รู้ใจ บางทีก็จะ มาในรูปแบบต่างๆรัฐมนตรีก็อยากให้รัฐมนตรีต้อง หนักแน่นเข้มแข็ง นะครับจะได้ทำการเมืองของเราให้ดี ผมก็ว่างงานอยู่ ถ้ารัฐมนตรีคนไหนอยากจะ ใช้งานจะโทรศัพท์มาปรึกษาอะไรก็ยินดีนะครับแม้ทั้งสส อยากชวนผมไปเที่ยวบ้าน บ้างก็ยินดีนะครับ ยินดีผมยังคิดว่าเออไม่มีอะไรทำ ก็อาจจะ อยากขับรถ เที่ยวทั่วประเทศไทยไปดูว่าพ่อค้ายาเสพติดยังหลงเหลืออยู่ที่ไหนบ้าง นะจะได้มาฟ้องให้ฟัง ก็ผมตอนนี้ชาวบ้านวันนี้ยอมรับเลยว่าเดือดร้อนทางเศรษฐกิจหนักที่สุด แต่ ขอรัฐบาลจัดการยาเสพติดก่อน เพราะยาเสพติดทุกข์แล้วก็ผวา ดังนั้นวันนี้พอ เราเข้ามาทำกันระยะหลังที่เอาจริงเอาจังกันมาเนี่ยจับได้เยอะมาก แต่ปัญหาคือเรื่องของการรีแฮบ ซึ่งผมได้ ได้ได้ให้คำแนะนำไปว่า สถานรีแฮบเนี่ยต้องมีทุกอำเภอที่มียาเสพติดระบาด เราสามารถใช้ตรงไหนก็ได้ อย่างเช่นว่าตรงอำเภอนี้มีตชด ก็ไปปรับปรุงโรงนอนตชดที่ว่างอยู่แล้วก็เพิ่มโรงนอนเข้าไป ก็ ร่วมกันหลายกระทรวงเข้าไปปรับปรุงเออไปเอาคนมาบำบัดได้ นะสาธารณสุขเข้าไปช่วยที่โรงพยาบาลมันไม่พอหรอก ก็ตรงไหนมีที่อีกเช่นว่าโรงเรียนร้าง โรงเรียนนี้ปิดไปแล้วก็มาทำโรงนอน เพื่อไปบำบัดอย่างเงี้ยเราจับด้วยบำบัดด้วย ก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับ เรื่องของ เอ่อ กัญชา วันนี้เป็นปัญหาต่อการท่องเที่ยวมาก หลายที่ นักท่องเที่ยวหายไป ด้วยกัญชา เพราะฉะนั้นกัญชาเสรีเนี่ย อันตราย ต้องรีบ กลับมาควบคุมให้ได้เพราะว่า วันก่อนมีอยู่ สามีภรรยาคนอินเดีย มาฮันนีมูน ที่ภูเก็ต อยู่ๆตอนเช้ามาภรรยาตาย พบว่า สามีเป็นหมอ ก็พยายามดูกล้องวงจรปิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ปรากฏว่า ไปซื้อบราวนี่มาใส่กัญชามาแบ่งกันกินคนละครึ่ง
ครับว่าไงครับ
ภรรยาตาย
ตอนนี้ทักษิณก็พูดอยู่บนเวทีนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ระบบการควบคุมคือวันนี้ เราเนี่ยไม่ค่อยได้มีระบบ
ทักษิณพูดอยู่บนเวทีครับผม
การควบคุมที่เป็นระบบ
ครับผมครับ
ในทุกๆเรื่องนะ ทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นใครที่เป็นหน่วยงานไหนที่มีไลเซนส์มีอะไรต้องมี regulation ที่ชัดเจนเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะ สาธารณสุขเป็นต้นนะครับผม มั่นใจว่าวันนี้ พวกเราทุกคน จะมีความสามัคคีกัน แล้วก็ผมเนี่ย พ้นพ้นบ่วงผมแล้วเนี่ย ผมจะแวะไปเยี่ยมท่านทั้งหลาย ไปตาม ทุกจังหวัดนะครับแวะไปเยี่ยมไป ไปให้คำปรึกษาคำแนะนำ นะครับมีอะไรก็ ไม่ต้องเกรงใจ วันนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้จะบรรยายเรื่องอะไรเพราะว่าพูดเยอะแล้ว ก็ขออย่างเดียวว่าอยากจะแชร์กับท่านว่าห้าสิบเอ็ดปีที่แล้ว ผมมีบรรยากาศเหมือนวันนี้ แล้วก็ผมเป็น ผู้ที่ทำหน้าที่โดยตรง ต่อการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็ตอนวันแต่งงานผม ผมแต่งงานหลังจากที่รัฐบาลนั้น หมดสภาพไปละยุบสภาแล้วผมก็แต่งงานปรากฏว่างานแต่งงานผมมีแต่สส มีแขกอยู่ประมาณ พันคน เป็นสสสักแปดแปดร้อยกว่าเกือบเก้าร้อยอะ ไปงานผมเยอะมากตอนนั้นไม่ใช่สสคือนักการเมืองรวมทั้งรัฐมนตรีพวกอะไรต่ออะไรพวก พวกตำรวจติดตามพวกอะไรต่ออะไรเนี่ยไปร่วมงานเยอะมากตอนนั้นนะก็ คืออยู่มาจน เป็นปู่แล้ว อยู่มาเป็นปู่แล้ว ก็หวังว่า จะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกท่านทุกคนว่ามีผมอยู่ที่นี่ อย่าว้าเหว มีผมอยู่ที่นี่ อยากปรึกษาแวะมาหา อยากมากินข้าวด้วยแวะมา เพื่อที่ให้พวกเราได้ทำงานกันอย่างสบายใจ ผมแล้วไม่ต้องไปตกใจ กับคะแนนเสียงที่หายไป นะครับ มันหายไปได้มันก็กลับมาได้ ก็ หวังว่าทุกท่านคงจะ มีกำลังใจ แล้วก็มีผมอยู่ทั้งคนนะครับก็ได้ ได้นายกอิง แถมพ่อนายกอิงไปช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากทุกคนครับ